สวัสดีค่ะพี่น้องโอ้ช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ นี่คือสถานที่วันนี้นะคะ
เขาปัดใส่ก็ดึกกี่ผู้ซื่อ
ว่ามันเล่นอยู่เทศบาลนะคะพี่น้องนะคะเล่นอยู่เดินกว้างๆนี่แหละค่ะพี่น้องหม้องเละๆนี่แหละอันนี้รถก็กำลังติดลมนะคะพี่น้องกำลังเอารถไถมาดึงขึ้นนะคะที่ทีมงานกำลังเอ่อมานะคะพี่น้องรถบัสอีกสามคันจอดข้างบนนะคะแล้วก็บ่มีหม้องนอนค่ะนะคะ วันนี้สกาวเดือนจะนอนตรงนี้นะคะหม้องนี้คือที่ประจำโอ้ยมันก็สิบ่มาเสยข้อยดอกติเอาออกเด้อหัวโปรตีนเน่าดิ <laughs> ลงข้างล่างบ่ได้จอดได้แต่นำถนนนะพี่น้องช่วงนี้ก็จอดบนถนนไปก่อนนะเพราะว่ามันจะติดลมโอ้โอ้ฮัลโหลฮัลโหลไปไสล่ะอิหยังก่อ <laughs> สูนี่เนาะเราสิพากันไปไสบัดนี้อิหยังก่อบ่บ่ไปหามันดอกเออมันบ่มีหม้องอยู่อีหลีบ่นอนใต้ท้องรถก็ได้หอบหิ้วไปไกลโพดหม้องซื้อกับข้าวก็บ่มีนอนอยู่แล้วห้องท้องแห้งท้องเหี่ยวหามเอ้ยก็นึกว่าแต่แม่นอั่นสิไปเล่นหม้องเก่าหาแดกดักแม่ยายไลเข้าสิงเลยทีเดียวมื้อแลงสงสัยจะได้อาบน้ำนี่ล่ะเราโตนคลอง <laughs> โตนคลองเลยทีเดียวเบิ่งเบิ่งอีกอบ <laughs> นั่งเฮ็ดกอจออยู่ นี่เออสิตีโป่งนี่ล่ะมื้อแลง <laughs> ปลาบานยาบๆอยู่ว่าแม่นโดดลงไปแล้วบ่หอยคัน <laughs> สิพากันไปไสเกาะว่าซักผ้า มันมีรถมาอยู่ติ โอ้ บ่แม่นพู้นติ หน้าปากทางพู้นบ่
รถเวทีเขาคือสิลงได้คือลง
ลงบ่ได้ดอก แต่รถบัสลงส่ำนั้นก็ติดหล่ม
ลงไป
เออ
เลยจับมิดเลย
หั้นแหล้ว
พากันนอนบ่รู้เมื่ออีหลี
ฝนตกถนนจื้นนะ จื้นมาก เดี๋ยว โอ้ย แต่ย่างก็ยังบ่กล้าจะย่างไปเลย ย้านติดหล่ม ย้านดึงขาขึ้นบ่ได้ <laughs> โอ๊ย บอยเอ้ย จ่งไว้ให้ฉันหัวแหน่สาว พู้นไปแล้วจ้านักดนตรี โอ๊ย พี่บูด พู้นน่ะเห็นแต่หลังไวไวว่า งูคาบคอซะแหน่ล่ะ
ตัวตัวนั้นจะเป็นเป็นของเป็นของ นั่นแหละตัวนั้นเป็นหินแห่ วัดได้เลยแหละ
ติ เลาไปนอนหรือเลาสิไปเล่นน้ำ
เออเป็นของน้ำพ่อ พากันย่างไปรอแล้ว
ติ ป๊าด
ยกเลิก
ไสล่ะ <laughs> อีห่ามึง
แม่จะจะเอายังมานี่
เอาหยังจั่งว่าซั้น
เอา
มึงเอาหยังกับกูบ่
ขอขอท้ามว่าจะเอายังบอฝากซื้อยังบอ
มึงสิไปไส
บอกมันมีไปร้านค้ามันจะไปซื้อน้ำก่อน มันมีไปร้านค้า
อีห่ามึงเอ๊ย ร้านค้าก็สิมีหยัง มาม่า อิหยังล่ะ
น้ำน้ำ
แม่นหยังล่ะ คือเป็นตาโหดแท้
มีสวนกันเดินกันมาบุญไหม
ฮะ ติ
บ้านอะไรก็จะบอกกันเสียงดังเลย
<laughs>
บ้านนี้ก็จะบอกกันเสียงดัง
เออ เกโกกากเนาะ โอ้ ดารา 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 นี่เด้อเขาเหยียบขี้แตกแปดเด้นั่น เห็นบ่นั่นรถเลี้ยวเข้ามานั่น หนีแหม
อันนี้ไม่ใช่กันนะเองนะ
แหน่ อันนี้มันก็หยับออก เอ้า เขาเจ้าบ่ได้เลี้ยวมานี่ตั่ว ไสล่ะ ฮึ ๆ ๆ เออ ๆ ๆ เอาแล้ว ๆ ๆ
แล้ว
เย้ บ่ต้องลงอีกบัดนี้
ลงไหนแลนปุรูปุรูลงแลนบับปุรูเข้าไปรถ
<laughs>
หมู่เขาก็จะจอดไปเหยียบเบิ่งก่อนไหม
ผู้ใดล่ะบักน้อยน้อยติ
เออเพื่อได้กับยางหัวกรุงเทพ
<chuckles> มีแต่แนว <chuckles>
เพื่อได้ก็ เพื่อเพื่อได้ก็ลงได้มาได้เข้าหมู่บ้านไฟไฟขาดได้บ่เนี่ยไฟขาดได้เลยแล้วบ่เนี่ย
ติ
ว่าไปโทษเขาบ่ได้ เพราะว่าเขาบ่เข้าไป เจ้าของเป็นคนขับเจ้าลงมาเบิ่งก่อนเนาะเข้าได้บ่ได้
รถบัสจอดริมทางได้ค่ะพู้นน่ะ ระวังตัวเอาเองเด้อเรา
การที่ไปการที่ไปจอดพูด มีแต่ว่าเขาจะตั้งเวทีแล้ว
เขาสิหันหน้าไปทางใดส่ำนั้นล่ะ พู้นติ ก็สิบ่หันหลังทางพู้นติ รถคันดำพู้นแหมพ่อ
เพราะว่าแบบ
หันหน้ามาทางพี้ ทางเข้าอยู่ทางนี้
นอกจากว่าเขาดินมาถมนี่ดินมาเอาหินมาลงนี่
โอ๊ย เขาบ่มาลงให้ดอก <laughs> จักพื้นที่ผู้ใด
เป็นพื้นที่ของเทศบาลนะที่เพราะว่าเป็น ที่ ถังขยะนะ
อืม
บ่อขยะ
อ๋อ มันเป็นบ่อขยะ เขาเลยเอา ดินมาถมติ เออ นั่น เออ แม่เว้าถูก อ่า เอาล่ะค่ะพี่น้อง พอหอมปากหอมคอ สกาวเดือนก็สิมุดเข้าเบ้าก่อน โอ๊ย เข้ารู <laughs> เอาล่ะค่ะพี่น้องสำหรับคลิป คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ